สวัสดีครับคลิปนี้จะพามาดูวิธีเจาะเหล็กทำไฟทางนะครับนี้เราเจาะ แล้วเราจะเอาไว้ ร้อยด้วย cable tie เรายึดหลอดนะครับ ทีนี้จะเจาะทะลุสองด้าน ครับเจาะทะลุ ถึงกัน ตรงที่เอาสายไฟตรงนี้นะครับจะเจาะเป็นรูใหญ่นะครับเดี๋ยวเราเจาะด้วยดอกใหญ่อีกทีตรงนี้จะไม่เจาะทะลุสองด้านนะครับเจาะแค่ฝั่งเดียว ครับ พอไล่เจาะไปแบบนี้นะครับใช้เหล็กขนาดหกขุนนะครับในการทำไฟทาง ตรงนี้เราร้อย cable tie เราจะเจาะทะลุสองฝั่ง ก็ไล่เจาะไปแบบนี้เลยครับ นี่อ่าครับ ใช้ดอกไม่ใหญ่นะครับดอกเล็กๆให้มันพอดีกับขนาด cable tie ตรงที่เราจะเอาสายไฟโผล่นี้เรา นำด้วยดอกเล็กไปก่อน ครับเดี๋ยวเราก็มาตามด้วยดอกใหญ่ ตรงนี้ตรงปลายเอาไว้ใส่ ก็จะเจาะทะลุนะครับเจาะ cable tie ด้านบนจะใส่เอาไว้สำหรับใส่ได้สองแบบนะครับตัวนี้ใส่เป็นเหล็ก ตัวกิ๊บล็อกหลอดนะครับตรงนี้เจาะไม่ทะลุนะครับเจาะแค่หนึ่งด้าน ตรงนี้ก็ขันน็อตได้แล้วก็ใส่ตัวกิ๊บล็อกหลอดที่เป็นพลาสติกล็อกนะครับแบบนี้ได้เลย
ครับเมื่อเราเจาะ ไว้ สำหรับยึด cable tie นะครับนี่นะครับ
ต่อไปเราก็จะเอาหลอดมาใส่นะครับ นี่เลย นี่เราจะเจาะวันละสามสี่หลักนะครับอันนี้ห้าหลัก เจาะไว้นะครับแล้วก็ อันนี้มาดูอันที่ทำเสร็จแล้ว เราจะได้รูปร่างแบบนี้เลยนะครับนี่ จะใส่ไว้สามนะครับแล้วอีกหลอดที่สี่ไปใส่ที่หน้างานนะครับตรงปลาย วิธีการทำ แล้วก็เราก็ร้อยสาย เข้าไป มันจะต่อกันอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้ คือเอาสายโผล่ออกมา โผล่ออกมาแล้วยึดอ่ามัด บัดกรีแล้วก็พันด้วยท่อหด แล้วก็จะมีโผล่ตรงปลายอีกชุดหนึ่ง หลอดที่สามกับสี่ก็จะโผล่ตรงปลายเราดึงให้ดูครับ นี่เลย ตรงนี้หลอดก็ โผล่ตรงนี้นะครับสาย เอาหลอดที่สี่นะครับมาใส่ตรงนี้แล้วก็ยึด cable tie อันนี้หลอดที่สาม แบบนี้เลยนะครับ เหล็กตัวนี้เราตัดสี่เมตรห้าสิบเซนนะครับ ใช้ไฟเบอร์ตัดเหล็ก ให้เหลือสี่เมตรห้าสิบ แล้วก็มาขีด พร้อมที่จะเจาะรู แบบนี้เลยนะครับ วิธีทำ